นะฮะอ่ะตอนอีกหนึ่งจังหวัดดีกว่าครับ
อา
ขออนุญาตต้องเป็นซาวด์แทร็กหน่อยไหม
อาต้องพี่บอลเลย
แล่งตาย แล่งตายเลย พาไปชมสงกรานต์ที่ภูเก็ตนี
อ๋อเขาต้องภูเก็ตเหรอ
่ ภูเก็ตนี่นะฮะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตนะเดี๋ยววันนี้ฮะมีคุณสิทธิชัยทรัพย์สินนะฮะผู้สื่อข่าว NBT ของภูเก็ตรออยู่แล้วด้วยน้องนุ่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภูเก็ตเมืองงามมีน้ำลือไกลช่างสวยประทับใจเมื่อเที่ยวราไวย์และหาดสุรินทร์หวัดดีครับน้องนุ่นหวัดดีครับพี่บอลและก็หวัดดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันอยู่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดฉลองหรือว่าวัดชัยธารารามครับซึ่งเป็นวัดคูบ้านคูเมืองของจังหวัดภูเก็ตครับวันนี้นะครับพามาเล่บรรยากาศนะครับการทำบุญขอพรนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทยอย่างที่บอกว่านักท่องเที่ยวหลายคนนะครับเลือกที่จะมาปักหมุดเดินทางเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับยังมีเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมครับเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ด้านล่างของผมก็คือว่านักท่องเที่ยวครับทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติลั่งไล่เดินทางมากราบไหว้นะครับขอพรหลวงพ่อแช่มกันไม่ขาดสายเลยครับ บรรยากาศนะครับตลอดทั้งวันนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมานะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ต่างชาติครับต่างพาครอบครัวครับมากราบไหว้ปิดทองรูปเหมือนพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ครับหรือว่าหลวงพ่อแช่มนะครับของวัดฉลองนอกจากนี้ก็ยังมีหลวงพ่อช่วงแล้วก็หลวงพ่อเกลื่อมทำให้บริเวณวัดฉลองครับคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับที่เดินทางมาไหว้พระเพื่อขอพรจากหลวงพ่อแช่มพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวภูเก็ตที่เคารพสักการะครับก็เพื่อที่จะขอให้ช่วยคุ้มครองนะครับให้ชีวิตมีความสงบสุขตลอดทั้งปีใหม่ไทยครับหากว่าเราเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับขององค์พระพุทธรูปนะครับก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อแช่มเป็นห้องกระจกเล็กๆครับที่มีรูปหล่อของหลวงพ่อนะครับแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ที่จะแสดงเอาไว้ซึ่งก็เปิดให้นักท่องเที่ยวครับได้กราบสักการะเข้าชมภายในได้ครับขณะเดียวกันภายในวัดก็ยังมีพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมไทยบารมีประกาศเป็นพระมหาธาตุขนาดใหญ่ครับที่งดงามเหลืองอร่ามตั้งเด่นระงาซึ่งภายในก็มีการประดิษฐานนะครับพระธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นำมาจากศรีลังกาครับให้ได้กราบสักการะแล้วก็มีรูปปั้นนะครับ ต่างๆนะครับให้ได้ชมกันด้วยครับอย่างที่เห็นอยู่ก็คือว่าตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับที่เดินทางนำดอกไม้นะครับมากราบไหว้สักการะขอพรด้านในตัวเจดีย์หรือว่าวิหารแห่งนี้นะครับส่วนบรรยากาศที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติครับที่เดินทางมากกว่า 2,500 คนได้มาใช้บริการนะครับในการลงเรือไปดำน้ำดูปะการังตกปลานะครับหรือว่าชมพระอาทิตย์ตกครับเป็นแบบ one day trip ครับโดยส่วนใหญ่จะเดินทางกันไปที่เกาะเฮเกาะราชาซึ่งหากว่าเปรียบเทียบของตัวเลขนะครับจำนวนเรือแล้วก็ผู้โดยสารนะครับก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15% ครับขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่บริเวณท่าเรืออ่าวฉลองแห่งนี้นะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตเองนะครับก็ได้มีการตรวจสอบนะครับเรื่องของใบอนุญาตในการเดินเรือบัตรคนขับเรือจำนวนผู้โดยสารไม่ให้เกินตามที่ระบุไว้ข้างเรือครับรวมถึงได้มีการเน้นย้ำในการสวมเสื้อชูชีพตลอดเวลานะครับขณะที่อยู่บนเรือแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนะครับสังเกตว่าการจัดเก็บอุปกรณ์เสื้อชูชีพเนี่ยอยู่บนเรือเนี่ยหรือป้ายต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างและที่สำคัญก็คือว่าห้ามนะครับในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดนอกจากนี้ก็ยังพบว่าจุดต่างๆบริเวณท่าเรือก็ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV เพื่อให้สามารถนะครับติดตามข้อมูลของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุร้ายสร้างความปลอดภัยและก็อุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับในชีวิตและก็ทรัพย์สินที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งจุดครับน้องนุ่นครับพี่บอลครับผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับในช่วงของวันหยุดยาวนะครับแน่นอนว่าทางด้านของสนามบินภูเก็ตเองเนี่ยก็มีตัวเลขผู้โดยสารที่เดินทางเข้าออกนะครับผ่านทางท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 เมษายนนี้อยู่ที่จำนวนประมาณ 314,170 คนครับเฉลี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณวันละ 44,000 คน แล้วก็คาดว่านะครับจะมีเที่ยวบินอยู่ที่ประมาณ 1,984 เที่ยวบินหรือเฉลี่ยวันละ283 เที่ยวบินนะครับส่งผลให้สายการบินเนี่ยนะครับต้องมีการเพิ่มเที่ยวบินเนี่ยอีกวันละ1เที่ยวบินโดยมีสายการบินเอกชนครับที่ได้มีการเพิ่มเที่ยวบินในครั้งนี้ทั้งก่อนและก็หลังช่วงของเทศกาลสงกรานต์ขณะที่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทางด้านของสนามบินภูเก็ตเองก็ได้ดำเนินการนะครับเป็นไปตามมาตรฐานและก็ให้เพียงพอต่อผู้ใช้บริการมีการจัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก ช่วยเหลือผู้โดยสารนะครับควบคู่กับการใช้ระบบเรียลไทม์นะครับ Passenger Tracking System นะครับในการที่จะดูแลนะครับตรวจจับเรื่องของความหนาแน่นนะครับของผู้โดยสารตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งนะครับมีการรวมถึงเรื่องของการเพิ่มช่องทางในการให้บริการนะครับแบบ self-service นะครับผ่านเครื่องเช็คอินอัตโนมัติหรือว่าที่เรียกกันว่า CAT ครับซึ่งก็เป็นระบบอำนวยความสะดวกและก็การจัดการการเข้าถึงระบบเช็คอินโดยที่นักท่องเที่ยวไม่ต้องเสียเวลารอเช็คอินเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการนะครับอย่างขั้นตอนการตรวจลงตราคนเข้าเมืองปกติเนี่ยตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยเขาจะมีการกำหนดเอาไว้ก็คือไม่เกิน 45 นาทีแต่ในส่วนของสนามบินภูเก็ตเองนะครับก็มีเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณอยู่ที่ไม่เกิน 30 นาทีเท่านั้นนะครับผ่านตรวจคนเข้าเมืองได้แล้วนะครับ ย้อนไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์บ้างก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งสำคัญนะครับของจังหวัดภูเก็ตที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือว่าที่ซอยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตครับต้องบอกว่าคึกคักเป็นพิเศษซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกครับที่ทางด้านของเทศบาลเมืองป่าตองครับได้มีการจัดให้เล่นน้ำถึง3วันนะครับโดยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับต่างออกมาเล่นน้ำนะครับกันเป็นจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนอกเครื่องแบบแล้วก็ในเครื่องแบบนะครับได้มีการจัดกำลังนะครับในการดูแลความปลอดภัยให้สำหรับนักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนที่ออกมาเล่นน้ำขณะเดียวกันก็มีกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในซอยบางลานะครับเพื่อที่จะตรวจดูความเรียบร้อยและหากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าไประงับเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงทีครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดครับในตัวเมืองภูเก็ตครับที่เซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตาครับหนึ่งในภาคเอกชนนะครับที่ได้ร่วมมือในการจัดเล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัยต่อเนื่อง 3 วัน ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายซึ่งเพื่อจัดนะครับในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในช่วงของเทศกาลสงกรานต์และก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์นะครับด้านวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของไทยเป็นหนึ่งใน 10 ประเทศนะครับในงานระดับโลกโดยมีนักท่องเที่ยวคนไทยและก็ต่างชาติมาร่วมกันเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนับหมื่นคนครับในแต่ละค่ำคืนนะครับ โดยจะนำปืนฉีดน้ำนะครับแบบไม่รุนแรงมาเล่นน้ำกันอย่างคึกคักครับซึ่งทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าเงินในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จะสะพัดอยู่ที่นะครับมากกว่า 7,000 ล้านบาทนั่นเองครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่วัดฉลองแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าสภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวนะครับยังคงหลั่งไหลเดินทางเข้ามานะครับเพื่อที่จะมากราบไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อแช่มนะครับถ้าสังเกตแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องชาวเมียนมานะครับซึ่งเขาก็ชอบในเรื่องของการทำบุญอยู่แล้วหากว่ามีโอกาสในวันหยุดนะครับเขาก็มาทำบุญกันโดยเฉพาะเป็นจำนวนมากมากันเป็นหมู่คณะและก็ครอบครัวนะครับเชื่อได้ว่านะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับชาวภูเก็ตนะครับเป็นโอกาสดีที่ได้มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในการเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งทางด้านรัฐบาลเองก็ได้มีการผลักดันนะครับว่าให้ประเทศไทยเป็น1ใน 10 ประเทศของ festival ทั่วโลกนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นการร่วมผลักดันนะครับสำหรับซอฟต์พาวเวอร์งานสงกรานต์ประเพณีไทยผมเชื่อได้ว่านะครับว่างานในครั้งนี้ก็จะเป็นการร่วมกันในการเฉลิมฉลองนะครับหลังจากที่ยูเนสโกได้มีการประกาศนะครับให้ประเพณีสงกรานต์ไทยนะครับขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับก็คือว่าเป็นมรดกโลกที่มนุษยชาตินะครับไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะครับก็ถือว่าตอนนี้นะครับเราก็ประสบความสำเร็จมากๆสำหรับการจัดงานสงกรานต์ในปีนี้ครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของจังหวัดภูเก็ตสำหรับงานสงกรานต์ปี 2567 เดี๋ยวผมข้อตัวน้องนุ่นและก็พี่บอสรวมถึงคุณผู้ชมครับไปไหว้พระด้านในกันก่อนครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคือเปิดและปิด
พี่บอลต้อง
เปิดและปิดต้องเป็นภาษาใต้
ต้องแหล่งใต้แหล่งใต้ตอบ
ผู้สื่อข่าวของ NBT นี่ต้องพูดได้สองภาษานะภาษาคือไม่ใช่
<laughs> ภาษาถิ่น
ภาษาถิ่น
อ่า
ภาษาถิ่นกับภาษากลางอะไรอย่างงี้นะฮะน่ารักมากๆ
ใช่ค่ะน่ารักอ่ะ
เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคจริงๆน้องนุ่นแล้วมันมีเสน่ห์เนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้ฟังยังแบบอุ้ยน่ารักจังเลยจะให้พี่บอลจะให้พี่บอลคุยกับพี่เขาเนี่ย
แหล่งตายไง สื่อสารเป็นภาษาใต้ได้เลยสบายมาก
เออ เนี่ยแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษนะ
ความสามารถพิเศษ
เอออย่างนุ่นนี่พูดภาษาไหนไม่ได้เลยนะนอกจากกลาง
ภาษากลางใช่ไหม
เมื่อกี้จะลองปีใหม่ก็ไม่ได้เนี่ย
ปีใหม่เมืองเจียงใหม่นี่นะฮะก็เรียกว่าเป็นเสน่ห์จริงๆนะฮะที่เราให้คุณผู้ชมได้ไปชมความงดงามของเทศกาลสงกรานต์ทั่วทุกภูมิภาค
ปีใหม่ อ่ะ ใช่แล้วค่ะและเราก็จะเห็นความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคพี่น้องประชาชนด้วยที่โหมาร่วมมือร่วมใจกันจัดงานสงกรานต์ของแต่ละพื้นที่ให้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ
เมื่อกี้คุณสิทธิพงศ์บอกด้วยนะตัวเลขนะสิทธิชัยโทษนะฮะคุณสิทธิชัยบอกตัวเลขที่มีการสะพัดในจังหวัดภูเก็ตเท่าไหร่
ค่ะ เฉพาะภูเก็ตเนี่ยนะ 7,000 กว่าล้านบาท
7,000 กว่าล้านบาท
อันนี้แค่ช่วงสงกรานต์เท่านั้นนะคะ
ในช่วงสงกรานต์แค่นั้นนะฮะที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติเนี่ยเดินทางมาฉลองสงกรานต์กันในช่วงเวลาแห่งความสุขว่าอย่างนั้นเลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะคนภูเก็ตก็มีความสุขนะที่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะรวม
ใช่